เออหนูมีเรื่องมาปรึกษาค่ะคือแฟนหนูชอบกินอะไรแปลกๆอะค่ะ
แปลกที่ว่าอาหารมันยังไงคะ
แปลกแค่ไหน
คือมาจากร่างกายของตัวเองอะค่ะพี่ตอนแรกที่รู้จักกันคบกันก็คือชอบกัดเล็บอยู่แล้วอะค่ะ
อ่ะกัดเล็บโอเค
อ่า
กัดเล็บปกติ
แล้วกัดแล้วกินด้วยใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะเริ่มแรกก็คือหนูคบกับเขามาประมาณ8 ปีแล้วหนูเพิ่งเรียนจบปีนี้
อืม
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ที่หนูไปเรียนที่กรุงเทพอะค่ะวิดีโอคอลคุยกันก็คุยกันปกติค่ะ
จ้ะ
อืม
อยู่ดีเขาหยิบอะไรสีขาวๆขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยกินไหมแล้วเขาก็กินเข้าปากแล้วก็บอกอร่อยดี
คืออะไรอ่ะ
ก็เคี้ยวเคี้ยวหนูก็ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ก็เคี้ยวเคี้ยวแล้วเขาก็แลบลิ้นออกมาอีกทีนึงก็ละเอียดอยู่ในลิ้นเขาแล้วอะค่ะแล้วก็กลืนหายไปเธอมันคืออะไรเขาบอกว่ามันคือหนังเล็บเท้าค่ะ
แหลกแล้วอืม เออ ฮะ หนังเล็บ
หนังเล็บเท้า
ใช่ค่ะหนังเล็บเท้า
หนังเล็บเป็นยังไงอ่ะ
ก็หนังไงหนังที่มันอยู่ขอบหนังแล้วที่เราตัดทิ้งกันน่ะ
ก็คือ เธอมันสกปรกมันไม่อร่อยคือเขากินทุกครั้งที่เขาจะบอกว่าหืมอร่อยมากเลยนะ
อร่อยอร่อย
เขาล้างเท้าก่อนปะ
บะ
หนูไม่รู้อะค่ะแต่ว่าแบบคุยกันเพลินๆเขาก็แบบแคะเล็บไหนนะเขาก็กินกินกินนะคะพี่
แคะเล็บคือขี้เล็บอะเหรอ
ใช่ค่ะก็คือแคะนิ้วเท้าไปเรื่อยแล้ววิดีโอคอลคุยกันเพลินๆอย่างเงี้ยค่ะก็แคะแคะแคะแล้ว
เพลิน
จังหวะเคิม
ก็กินแต่ว่าคือมันพีคกว่านั้นคือว่าพอหนูเรียนจบแล้วหนูกลับมาอยู่บ้านแล้วเขามาหาหนูก็ถามว่าเธอมีกรรไกรตัดเล็บไหมหนูก็บอกมียื่นให้ปุ๊บก็คือตัดออกมาแล้วก็กินนะคะพี่
อืม คือตัดมากองกองรวมๆกันแล้วก็จิบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ตัดเล็บ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะตัดมาได้อันหนึ่งแล้วก็กินนั่งกินหมดแล้วก็ตัดใหม่อะค่ะ
อ๋อกินสดหนึ่งต่อหนึ่ง
แต่ว่าของคนอื่นเขาไม่กินนะคะหนูลองเอาของหนูให้เขาไม่กินค่ะหนูก็พูดกับเขาหลายครั้งแล้วนะว่าเธอมันสกปรกมันไม่ดี อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเคยถามเขาไหมว่ากินทำไม
เขาบอกว่ามันอร่อยค่ะ เหมือนเขาติดเป็นนิสัยอะค่ะที่เหมือนตอนแบบเด็กๆก็ชอบกัดเล็บอยู่แล้วอะค่ะค่ะ
ติด
แล้วเคยบอกให้เขาหยุดกินไหมคะ
เคยขอให้หยุดกินค่ะพี่แต่เหมือนแบบพอเพลินก็แค้มไม่กินใหม่ค่ะ
อ๋อมันติดแล้วไง
อืม
ค่ะ
เออ ขนาดเราเดินบนทั่วไปเท้ามันยังมีพยาธิชายเท้าเลยอ่ะ
อืม อืม
อืม
ตัดเรื่องความแปลกหรือความอะไรอย่างนี้ออกไปเนาะมันสกปรก
คือจะพูดยังไงให้เขาเลิกกินดีอะครับ
เออทำไงดีวะ หรือว่าหนามยอกมันต้องเอาหนามบ่งไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตา
หนูก็ถูขี้ไคลจักแร้ตัวเองมา
ใช่
กินเหรอ
แล้วก็ทำเหมือนกิน
หรือว่า
มีคนบอกว่าให้เอายาหม่องไปป้ายเขารู้สึกว่ามันแสบเขาจะได้ไม่ต้องกิน
เอาบอระเพ็ดทาเล็บ โหโบราณมากบอ
มันเป็น
เธอไป
ระเพ็ดทา
บอระเพ็ดทาหัวนมแม่อย่างนี้เหรอให้ลูกหย่านมแม่อย่างนี้เหรอ
เออเออให้ลูกหย่านมไงเมื่อก่อนไงโบราณโบราณไง
เราทำให้เขา
อืม
รู้สึกเลยว่าเฮ้ยคุณต้องไปหาหมอ
ทำไง
ซีเรียสเลยไหมไม่ก็พูดนั่งพูดเลยว่าเฮ้ยพฤติกรรมแบบเนี้ยไม่ปกติเธอต้องได้รับการปรึกษาให้รู้สึกว่า
ยังค่ะแค่
สิ่งที่เราขู่
เรื่องนี้กำลังเป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตคู่นะ
อืม
ถ้าเธอไม่ฟังเราเธอต้องฟังหมอนะ
แต่มันเป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตใหม่ไหมตอนนี้
เออมันเดือดร้อนไหมอ่ะนอกเหนือจากแบบว่าอืออะ
อืม
ไม่นะคะก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่ได้กินตลอดเวลาแค่แบบตอนเพลินๆนะคะ
อ่าฮะ
แค่เหมือนรำคาญเฉยๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออเอาพี่ว่าอ่ะถ้าถามพี่นะพี่ขอก่อนเลยแล้วกัน ปล่อย ถ้าชั่งน้ำหนักแล้วเขายังมีความดีในส่วนอื่นนอกเหนือจากกินเล็บอ่ะแล้วการกินเล็บเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนอกจากที่ว่าจะเสี่ยงกับตัวเขาเองเนี่ย ก็ปล่อย บางครั้งคนเราไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาก็ปล่อยเลยถ้าเขาจะไปเอาเชื้ออะไรมาติดเกิดจากการกัดเล็บเข้าไปเนี่ย มันอาจจะเป็นบทเรียนของเขาก็ได้
ถ้าเป็นนี่นะ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณมาอยากจะแก้ให้มันตรงจุดเลยนะแล้วก็แข็งใส่เขานะต้องคุยกับเขาตรงๆแล้วบอกว่าอาจจะนะ
อืม อืม
อาจจะต้องไปพบจิตแพทย์ไหม
อืม
คุยตรงๆเลยว่าอ่ะโอเคมันอาจจะถ้าเกิดว่าเรามองกลางๆอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่คนปกติเขาไม่ได้ทำดังนั้นน่ะมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นก็ได้จิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงนะตอนนี้ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเฮ้ยน่ากลัวหรือว่าใคร
อืม อืม
ไปพบต้องเป็นบ้าหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่
อืม
การไปพบจิตแพทย์อะคือการไปคุยกันเฉยๆว่าตอนนี้เรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าบางทีมันอาจจะไม่มีก็ได้แต่ว่าคุยแล้วอาจจะสบายใจขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะอาจจะต้องเป็นไม้แข็งนะถ้าเกิดว่าต้องทำแบบนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไม้อ่อนนะแล้วก็คุณมายังรู้สึกว่ามันเป็นแค่เรื่องรำคาญเฉยๆดังนั้นเราควรจะห่วงใยสุขภาพเขาเธอควรจะพาเขาไปสปาเท้า
อืม ให้มันสะอาดสะอ้านซะ
อ่ะนี่แบบอ่ะสมมติว่าฉันรักผัวคนนี้มากจะต่อให้มึงกินเล็บหนังเท้ากินหนังเท้าฉัน
อ่ายอม
กูชิง
ก็จะ
อ่า
ตัดก่อนเลยชิงตัดพาไปตัดก่อนเลย
เออฉันจะพาเธอไปสปาฉันจะทำให้เท้าเธอสะอาดที่สุดเพื่อเธอจะได้กินได้อย่างสบายใจหรือ
อ่า สะอาดที่สุด
แล้วก็พาไปที่ปลาดูด
ไม่ไง
ปลา
นี่
ตีนอ่ะ
ดูตีน่ะเออให้มัน
เออกำลังจะบอกเธอ
เออ
ซาบซ้อนหน่อย
พาผัวเธอไปสปาปลาให้มันดูดหนังตีนออกให้หมดก่อนที่แบบว่ามันมีเชื้อโรคหรือมันตายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ อีปลาก็
ค่อยอ่ะหรือว่าเธอจะเอาเป็นดิบต้มยำอะไรก็ให้ผัวกินก็ได้แล้วแต่
อ๋อมีดิฟด้วยเหรอ
ก็อ่ะปฏิบัติอ่ะ
เออเออเออ
ไม่อยากกินนะกูปฏิบัติอ่ะแต่ว่ากูจะทำให้ถูกสุขลักษณะสมมุติอ่ะ
เอาให้อร่อยไปเลยอะนะ เออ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 
สมมุติอ่ะเพราะว่าไมค์บอกว่าเป็นเรื่องแค่เรื่องรำคาญเฉยๆเขาไม่ได้อยากเลิกกับผัวเพราะเรื่องนี้
อืม
ลองแบบว่าล้างให้สะอาดแล้วชุบแป้งทอดไหมล่ะ
<laughs> อะไรก็เกินไป
ปรุงไปเลยอะ
เออเกินไปหน่อย
คั่วเกลือ
เพราะว่าหนังเท้าอาจจะหลุดมาตรงแป้งได้อย่างนั้นอืม
เออคั่วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เออ
อืม
โอเค
ทำเมนูปลาชุบแป้งทอดให้เขากินแล้วถ้าเขาบอกอร่อยก็เนี่ยแหละคือปลาที่ดูดตีนเธออะ
อืม
ซึ่งแล้วไงแล้วไงแล้วมันจะส่งผลอะไรกับเขาบอก
ก็คือ ก็ขนาดปลาดูดนิดหน่อยมันยังตายเลย
อืม
อ๋อดูแล้วตายเลย
ใช่
อ๋อ
แล้วเธอมานั่งกินทุกวันอ่ะวันหนึ่งอ่ะเธออาจจะเป็นอะไรก็ได้นะฉันห่วงร่างกายเธอนะ
อ๋อเห
อืม
แล้วก็เปิดรูปเชื้อโรคต่างๆให้เขาดู
รอ
ว่ามันสกปรกเพียงใด
อ่าอ่า
ฉันมีเพื่อนนะเพื่อนฉันเป็นอย่างเธอเลยแล้วก็เอารูปในอินเทอร์เน็ตอ่ะเนี่ยจากการดูดหนังตีน
อ่า อ่า
ไม่ได้เขาจะมาดูดหนังจีนแล้วมากินหนังเท้าแล้วก็มาจูบกับเรานะ
โอ๊ยแม่ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย
เขาก็คงแปรงฟันก่อนแหละ
มันเป็นของใช้ร่วมกันไงเราต้องคิสกันถ้ามายรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ปล่อยไปได้ก็คือปล่อย
อืมอืม
อ่า
แต่ถ้าในความคิดหอมว่าเรื่องนี้ไม่ควรปล่อยมันเชื้อโรคมันรุนแรง
หลายอย่าง
โอเค
ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะสิ่งที่คุณเป็นอะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ